สวัสดีงามๆครับพี่น้อง มื้อนี้ซุปเปอร์แอ้วกับทีมงานสิพามาเฮ็ดยำหน้ากากหมูเด้อพี่น้องเด้อ สูตรเลียมือแซ่บรสเด็ด
ว้าว ได้ยัง มื้อนี้เฮา
ได้หน้ากากหมูมาครับ
เอามาทำอะไรกิน
โอ้ มายำ มายำ
ยำ มาเฮ็ดอยู่บรรยากาศทุ่งนาตาแก่แคมปิ้งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ หมูแล้วเฮาก็เอามาซอยเป็นตอนเป็นตอนพอดีคำ แซ่บบ่ซ้ำจำสูตรบ่ได้ มีหยังก็ใส่ บ่มีก็บ่ใส่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากันเนาะ นี่ซอยหมูแล้วแล้วเฮาไปค้างหม้อ ถ้าต้มน้ำร้อนไว้ หาลวกหมูอีกจักเทื่อหนึ่งพี่น้อง มาซอยหอมใหญ่ มาซอยขึ้นฉ่าย กลางฉ่ายนี่ล่ะพี่น้อง ซอยหอมบั่วไว้ ซอยบักเล่นใหญ่ไว้นำพี่น้อง นี่ล่ะ แล้วก็มาตำบักพริกเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักพริกหยาบๆ บ่ต้องแหลกหลายดอก มันบ่ได้ยำ ตำบักพริกใส่กระเทียมลงไป แล้วปรุงรสได้เลยพี่น้อง ใส่ผงนัวตราพ่อใหญ่ซู ใส่รสดีจักหน่อย ใส่น้ำตาลจักหน่อย แล้วก็ใส่น้ำปลาหยอดลงไป นี่ล่ะพี่น้อง น้ำกระเทียมดองก็ใส่เลยถุงหนึ่ง นี่ ใส่หัวกระเทียมพร้อม บักนาวก็ใส่หลายเติบอยู่เด้พี่น้อง มันจั่งเปรี้ยว มันจั่งส้ม มันจั่งเด็ดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หลายๆ โลดบักนาวหั่น นี่ล่ะ โคเลโคเล พอได้แล้วเฮาก็ไปเลย จวดลงหม้อเลย นี่ อุ่นให้มันอุ่นจักหน่อยพี่น้อง นี่ล่ะ แล้วก็เฮามาปรุงเลย เอาบักเล่นลง เอาน้ำยำราดลงไป โคเล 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 โคเลเลยพี่น้อง โคเลหลายๆ เติบพู้นล่ะ มันจั่งเข้ากัน มันจั่งแซ่บ มันจั่งเด็ด นี่ พอโคเลแล้วเฮาก็เอากลางฉ่ายหอมใหญ่ที่เฮาซอยไว้ก็ลงไปเลย สุดยอดเลยนี่พี่น้อง คนโคเล โคเล โคเล พอโคเลเข้ากันแล้ว เฮาก็มาลองชิมเบิ่งพี่น้อง โอ้ เด็ดๆ รับรองว่าแซ่บพี่น้อง บักสองคาวก็ขาดบ่ได้ มา มา มา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย พบกับซุปเปอร์แอ้วอีกแล้วพี่น้องเด้อ มื้อนี้ทีมงานหลายเด้ พูดได้ โอ้ มื้อนี้ได้หยังเนาะ มื้อนี้แกะ
โอ้
ยำหน้ากากหมูบ่ ยำหน้ากากหมูครับ มานี่ มาใกล้ๆ แซ่บๆ นำกันกับซุปเปอร์แอ้วนี่ โอ้ นาตาแก่แคมปิ้ง
แต่ละมื้อแต่ละเว็น
ซุปเปอร์แอ้ว ชิมซุปเปอร์เด้อ นี่มาเบิ่ง
ไปได้มาแต่ไสอีกเนาะพ่อ
หนองคันโฮม หนองคันโฮม
หนองคันโฮมอีกแล้ว
ตลาด ตลาด นี่เต็มคาราเบลเลย
โอ้ เงิน
มาแซ่บๆ นำกันซุปเปอร์แอ้วเด้อพี่น้องเด้อ พิกัดตรงข้ามตลาดบ้านไม้หนองไค
โอ้
นี่ครับ
อ๋อ ที่ทั่วพอดีกู โอ้ สิบ่เข้าอีก
หายไปเลย หนักของเจ้า
โอ้ย
เนี่ยให้กระทั่งมัน
ตับตายเลย เอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็น
ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้ติดตาม ผู้กดหัวใจ ซุปเปอร์แอ้ว ขอบคุณหลายๆ